ใส่บ่โดนได้ใช่ปะ
แก้มวยบ่
ฮะ
แน่นปะ
กันเนียนอยู่ เนียนอยู่ ตัวนั้นอยู่
<laughs>
เนี่ยมันออกงาน มันออกอากาศด้วย
เรียบร้อยครับ
มันออกไป
ก็หมดไป ลูกปืนหมดไป 2,000 กว่า 2,000 กว่า ให้ขอบคุณอาจารย์ดาว พี่ดาวทำให้แล้วเนี่ย ไปเปลี่ยนถึงคลองหาดเลย เขาเอาบ่ล่ะมอเตอร์
เอาอยู่
ฮะ
เอาอยู่
เดี๋ยวจะบ่อยากขายด้วย เสียดายนะ เจ้าของเป็นหยังมากนี่ มีเงินก็ซื้อบ่ได้ครับ มีเพื่อนร่วมอาชีพเขามาซื้อมอเตอร์ต่อครับ เพราะมอเตอร์ขาด มอเตอร์ตัวเดิน ผมซื้อมาสแปร์ครับ เนี่ย ก็นึกถึงใจเขาใจเราครับ เผื่อถึงวัน ที่จริงผมไม่อยากขายนะครับ <laughs> เราไปใช้ประโยชน์ตัวเองดีกว่า มอเตอร์อีตัน 23 เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเก็บนี่ เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อย แต่ก็ยังไม่ 100% ครับ ดูกาดเราฉีกหมดเลยเนี่ย 35 ไร่ครับ เพชรเจริญเกี่ยวคันเดียว นี่ก็ถึงพยายามบอกครับ มัน ถ้าทำทางให้รถมันวิ่งเป็นแนวเป็นแถวมันก็ดี แค่นี้ ฮะ นี่มันต้องวิ่งผิดธรรมชาตินะครับ การเสียหายเราก็มี เนี่ย แทนที่จะได้เกี่ยวตามแนวยาวอย่างเงี้ยครับ เขาไถแนวยาวอย่างเงี้ย แต่เขาหยอดตัดอย่างเงี้ย รถก็ต้องไปอย่างเงี้ย มันก็ไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่าลืมว่าข้าวโพดนะ 3 ตันกว่า แบกหนักๆ เลี้ยวบ่อยๆ ครับ แปลงนี้ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเนี่ย ขี้เหร่ครับแปลงเนี้ย ก็ขอบคุณพี่ดาวนะครับ ไม่ได้พี่ดาวแย่อีกแล้ว พี่ดาวช่วยเหลือน้องทุกอย่าง อะไรไม่พอเอากับพี่ เคลียร์งานไม่ลงเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ ดูเครื่องมือครับ เราเตรียมมาพร้อมครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรง ก็ไม่ได้ใช้ ไม่มีประโยชน์ ช้า มันช้าตรงที่ว่ามันต้องต่อขา ต่อชุดดึง ชุดอะไร ต่อยาก เจอแน่นๆ ก็โก่งครับ ใช้ไม่ได้นี่ ขาโก่ง ไอ้ตัวนี้ก็ถ้าตึงจริงๆ ก็ใช้ไม่ได้อีกนี่ เกลียวรูด ตอกเอาดีกว่าครับ ก็เลยตอกเอาไม่ได้ใช้เลยแม่แรงยิงเนี่ย คิดว่าเอาไว้ตอนยิงออกแค่นั้นครับ ตอนเข้าก็เจียแล้วก็ตอก กาดก็ระเบิดหมดแล้ว เนี่ยมันโหดจริงครับข้าวโพด อ่ะสวัสดีครับ ไปแล้ว เก็บของยังไปเคลียร์งานไม่จะแปลงไหนต่อครับเนี่ย